พบกับอีอีกครั้งในรายการ e t r e n d ดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแนวใหม่ที่ให้ทั้งความรู้ความบันเทิงและยังสามารถเรียนรู้คำศัพท์และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะที่สำคัญเหมาะกับทุกเพศทุกวัย,วยค่ะควรสวมใส่เสื้อที่พอดีเพื่อความสะดวกสบายในการกราบพระ worship worship ต่ในภาคนี้ใช้ชื่อว่า Ice Age Dawn of the Dinosaurs หรือหมายถึง Ice Age เจาะยุคน้ำแข็งมหมัศจรรย์3จะเอดไดโนเสาร์ and a whole new level of adventure of adventure of adventure adventure หมายถึง pha Bangkok is the capital city of Thailand. Capital C-A-P-I-T-A-L Capital Similar meanings to the word capital are Main and Principal วันนี้นะคะอิจพาจะกุดท่านเข้าวัดค่ะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า t e m p l e Temple เพื่อศึกษาประเพณีและวัฒนธรรมกันค่ะคำว่า custom and culture custom and culture หมายถึงประเพณีและวัฒนธรรมนะคะเนื่องจากคนไทยส่วนมากเป็นชาวพุทธหรือ Buddhist Buddhist และนับถือศาสนาพุทธแล้ว Buddhism Buddhism หมายถึงศาสนาพุทธ วัดยังเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นศูนย์รวมของคนไทยด้วยค่ะ Temple is a spiritual center of Thai people การแต่งกายไปวัดต้องมีมารยาท Manner Manner ไม่ควรใส่สีฉูดฉาดมากเกินไป No colorful clothes No colorful clothes ไม่ควรใส่เสื้อผ้ารัดรูปหรือเปิดเผยสัดส่สวน Should not wear tight clothes or too loose should not wear tight clothes or too loose ถ้าเสื้อผ้ามีลายควรเป็นลายที่เรียบเรียบและไม่บางจนเกินไปควรสวมใส่เสื้อที่พอดีเพื่อความสะดวกสบายในการกราบพระ worship worship นั่งสมาธิ meditation meditation หรือลุกนั่ง โดยเฉพาะผู้หญิงไม่ควรสวมกระโปรงที่สั้นจนเกินไป Skirt should not be too short Skirt should not be too short อย่างน้อยควรหุ้มถึงหัวเข่าและควรใส่รองเท้าหุ้มส้น Brogan Brogan รองเท้าแตะหรือ Sandals Sandals ไม่ควรใส่นะคะเพราะว่า it's impolite it's impolite ไม่สุภาพค่ะ นอกจากนี้ก็ไม่ควรแต่งหน้าจัด wear makeup wear makeup หรือสวมใส่เครื่องประดับ jewelry jewelry มากจนเกินไปสำหรับผู้ชายก็ควรแต่งกายให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะเหตุผลและที่มาของการแต่งกายนี้เพื่อให้วัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและให้คนมุ่งเน้นในการทำบุญ make merit make merit Hamti Tai Hai Sangop peaceful state of mind peaceful state of mind La Abandon all lusts Abandon all lusts In Thailand there are lots of places to pay respect to the Buddha images my tune. ในประเทศไทยมีสถานที่ให้กราบไหว้พระมากมายค่ะ including Bangkok and other provinces ทั้งในกรุงเทพและตามจังหวัดต่งตางๆ if you don't have enough time to go to a temple you can also pray at home ถ้าไม่มีเวลามากพอเราสามารถสวดมนต์ที่บ้านก็ได้ค่ะ <c oughs> บางคนเข้าวัดตั้งแต่เด็กจึงทราบว่าก่อนที่เราจะไปไหว้พระ เราควรจะต้องซื้อดอกไม้ flower flower ถ o just stick just stick เทียน candle candle เพื่อเป็นการสักการะแต่อีฟเชื่อว่ามีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าทำไมเราจึงต้องการสิ่งของเหล่านี้เวลากราบไหว้ เดี๋ยวเราลองถามคนในนี้กันนะคะว่าทำไมเขาถึงใช้ดอกไม้ทูบเทียนในการกราบไหว้หรือจะใช้ภาษาอังกฤษว่า Why do we need to use three joss sticks two candles and flowers to respect the Buddha images สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,ค,ะคือหนูสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องใช้ดอกไม้ทูบเทียนในการกราบไหว้พระคะทูกสาดอก มีไว้บูชาพระพุทธเจ้ามีความหมายสามอย่างคือ 1. ปัญญา 2. ความบริสุทธิ์ 3. ความกรุณาของพระพุทธเจ้าไงคะอ๋อเข้าใจแล้วค่ะทูบสมดอก three u s t s i x three s o t s six ไว้บูชาหรือ respect respect พระพุทธเจ้าบูดาบูดาเทียนสองเล่ม ไว้บูชาพระธรรม Buddha teaching Buddha teaching และส่วนดอกไม้ flower flower ก็ไว้เพื่อบูชา the monks the m o n k หรือพระสงฆ์นั่นเองค่ะเมื่อรู้ความหมายแล้วรู้สึกดีจังเลยค่ะพี่คะหนูเห็นว่าบางวัดเขาจะใช้ดอกไม้ไม่เหมือนกันนะคะไม่ทราบว่ามันแตกต่างกันยังไงคะหรือเราสามารถถามเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า I've noticed that some temples have different kinds of flowers. What is the difference? I just wondered why some places use different kinds of flowers. ความหมายของดอกไม้ที่ใช้สำหรับกราบไหว้มีความหมายแตกต่างกันดอกมะลิใช้สําหรับบูชาเพื่อความสมหวังดอกดาวเรืองมีไว้สำหรับบูชาเพื่อความรุ่งเรืองดอกกล้วยไม้ใช้บูชาสําหรับความสุขด,ดชื่นดอกกุหลาบมีไว้บูชาสําหรับความรัก และดอกบัวมีไว้บูชาสำหรับความเจริญรุ่งเรืองค่ะน่าสนใจมากๆเลยค่ะดอกมะลิหรือ Jasmine Jasmine ไว้สำหรับบูชาเพื่อความสมหวัง fulfill hope fulfill hope ดอกดาวเรือง Marigold Marigold ไว้บูชาเพื่อความรุ่งเรือง glory glory ดอกกล้วยไม้ orchid Orchid คไว้บูชาเพื่อความสุขสดชื่น happiness happiness ดอกกุหลาบ rose rose ไว้บูชาเพื่อความรัก love love และดอกบัว lotus lotus บูชาเพื่อความรุ่งเรือง prosperity prosperity มีดอกไม้ทุบเทียนแล้วไม่ทราบว่ามีสังฆทานอะไรไว้ยังคะสังฆทานหมายถึง the dedicated offering set to Buddhist monks มแล้วคะ่ะ yes I already have one พ่คะ่ะทำไมเราถึงต้องทำสังฆทานด้วยคะ do you know why you have to make merit with the dedicated offering set to Buddhist monks การทําสังฆทานนะคะถือว่าเป็นการทําบุญโดนม่ได้เจาะจงเลื่อเพระพิสุสงรูปใดรูปหนึ่งเป็นพิเศษค่ะถือว่าเป็นการทําบุญอย่างแท้จริงนะคะขอบคุณที่มากค่ะ,คคะสําหรับคําอธิบายค่ะ Thank you for your explanation เดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานกันเลยนะคะ t e m p l หมายถึงวัด colorful หมายถึงสีสันฉูดฉาด too loose หมายถึงหลวมเกินไปหรือเปิดเกินไป worship หมายถึงกราบไหว้ broken หมายถึงรองเท้าหุ้มส้น jewelry หมายถึง เครื่องประดับ monk หมายถึงพระสงฆ์ jasmine หมายถึงดอกมะลิ marigold หมายถึงดอกดาวเรือง orchid หมายถึงดอกกล้วยไม้ rose หมายถึงดอกกุหลาบ lotus หมายถึงดอกบัว The dedicated offering set to Buddhist monk Maitun Sankatan. And now it's time for fun with English in part two. Listen up. ถึงเวลาสนุกกับการฝึกภาษาอังกฤษแล้วค่ะวันนี้นะคะอิจชวนผู้ชมมาดูภาพยนตร์เรื่อง Ice Age 3กันค่ะหลายๆท่านคงเคยชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันมาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่ง First Episode First Episode หรือภาค2 Second Episode Second Episode แต่ในภาคนี้ใช้ชื่อว่า Ice Age Dawn of the Dinosaurs หรือหมายถึง i อซ์เอจเจาะยุคน้ำแข็งมหัศจรรย์3จมเจเอไดโนเสาร์ยังคงอัดแน่นด้วยมุกตลกแก g กแกกเบาสมอง Lighthearted Light-hearted ผสมกับฉากแอคชั่นสนุกสนุกแอคชั่นแอคชั่นซึ่งคราวนี้ยังมีตัวละครใหม่ๆม,มาให้พวกเราได้เรียกเสียงฮาและสนุกมากกว่าเดิมค่ะ ตัวละครในภาคนี้จะเต็มไปด้วยไดโนเสาร์ We can see a lot of dinosaurs here กับพวกพ้องอย่าง Many, n Ellie, Sid, Diego, and s c r a t ซึ่งคราวนี้ Ellie กำลังถือกำเนิดลูกแมมมอธด้วยความตื่นเต้น Diego เสือที่นับวันเริ่มใช้ชีวิตที่อ่อนโยนไม่เหมือนเสือทั่วๆไป w h w ้าว whoa, whoa, whoa this should be the best time of our lives we're having a baby face it Sid we had a great run but now it's time to move on scratch ที่มีความสุขกับการหาถั่วที่ไม่เคยได้กินอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ตัวพังพรที่พยายามสร้างครอบครัวเหมือนอย่างแมนี่กับเอลลี่ I like to present Egbert, Shelley, and Yoko โดยการไปอุ้มไข่ไดโดนเสาร์มาเลี้ยงจนเพื่อนของต้องช่วยกันแก้ปัญหาและต้องเอาชีวิตให้รอดจากไดโดนเสาร์ทํากลางป่าไม้ที่เขียวขจีของโลกใต้ดิน <Huh? laughs> The T-Rexes หนังคอมเมดี้เรื่องนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยและเป็นหนังครอบครัวแห่งปีที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะเรามาดูตัวอย่างภาพยนตร์กันเลยค่ะ Come on let's watch <S nobody move a muscle Age is back. This time with new characters, a new and exciting world, and a whole new level of adventure. That way! Ah! The scale of this movie is much bigger than the other one because we have dinosaurs now to create even bigger adventures for our guys. Come on, and there's such great action sequences in this movie. <laughs> When we first meet Ellie in the film, there's a little bit of a surprise. Something a little different than the last movie. She's preggers. Whoa, whoa, whoa! This should be the best time of our lives. We're having a baby. Face it, Sid. We had a great run, but now it's time to move on. Well, Sid wants to be part of this new family, and they're saying no. You can't be a part of it. Okay, calm down. Calm down. I'm good at making friends. <laughs> oh! <Hey>! Oh! <clears throat> Sid must be down there. Now, our characters have to join forces to go rescue Sid back. They discover another world beneath the ice. We've been living above an entire world, and we didn't even know it. <laughs> Some new characters that make it really interesting and fun. I like to present Egbert, Shelly, and Yelko. Sid, whatever you're doing, it's a bad idea. <laughs> well, Sid finds three eggs that he then tries to hatch himself. Huh? The t. Rexes. <laughs> Spit him out. <laughs> a picture of health. That's not little Johnny. Well, better than <gasps> nothing. <laughs> Take cover. Buck's definitely out of his mind. <laughs> what are you doing here? Our friend was taken by a dinosaur. <laughs> All right, I'll help you, but I got rules. Rule number one: always listen to Buck. Yeah, he's like a little Rambo, but he happens to be a weasel. <laughs> Were you killed? Sadly, yes. But I lived. In this one, we are creating another Scrat, which is Scrat A, like the female that comes into the story as a love interest for Scrat. Uh, we have to get sick. This is gonna be dangerous. Just another day in <laughs> paradise. Mama's oh, coming, baby! Uh, yeah! They got some big, huge scenes in here that takes the animated experience to a whole nother level. Quake, my tune, This time with new character, character, character. Character, my tune, A new and exciting, exciting, exciting. Exciting, my tune, nothing then. And a whole new level of adventure, of adventure, of adventure. Adventure, my tune. การผจญภัยหรือการเสี่ยงภัย Okay Calm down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  หมายถึงทำให้สงบหรือเย็นไว้ f i t h i m out <c oughs> A picture of health Health e l t h e l t หมายถึงสุขภาพ What are you doing here? Our friend was taken by a dinosaur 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 หมายถึงไดโนเสาร์ dinosaur. I'll help you, but I got rules, rules, rules. Rule. My tongue. Another scratch, which is scratte like the female, female, female. Female. My tongue. Setri. This is going to be dangerous. Another day in paradise. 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 My tongue. So one. หรือวิมันเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะนี่แค่ตัวอย่างของภาพ,พยนตร์เรื่องนี้เองนะคะอีฟขอแนะนำว่าถ้าทุกท่านมีโอกาสได้ชมภาพ,พยนตร์ต่างประเทศให้ลองเลือกชมแบบเสียงภาคภาษาอังกฤษหรือ Soundtrack Soundtrack เพราะว่าจะได้ฝึกฟังไปด้วยค่ะเพราะนอกจากจะได้อัธรศจากเรื่องราวแล้วเรายัางจะได้ฟังสำเนียงของเจ้าของภาษาเองด้วยนะคะ ผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าตอนนี้ประเทศไทยเรามีประชากรมากถึง66.9ล้านคนแล้วคนส่วนใหญ่อาศัยกันอยู่อย่างไรวันนี้เราลองมาดูตามแผนที่หรือที่เรียกว่า map map แล้วลองเรียนรู้กับคำที่เห็นอยู่บ่อยๆในแผนที่เริ่มจากคำว่า map m, m a p map Do you have a map of Bangkok? Or have you got a map of your friend's house? Map. M A P. Map. Similar meanings to the word map are drawing and sketch. Village. V I L L A. -P. G e. Village I live in a beautiful village, or my village has a swimming pool, fitness center, and convenience store. Village v -I -L -L -A -G -E. V-I-L-L-A-G-E Village Similar meanings to the word village are community and country town. District D I S T R I C T. District I drive a car around the district or in the rainy season. There is a heavy flood in the district. District. D I S T R I C T. District. Similar meanings to the word district are area, region, and locality. Town. T O w n town i don't know if my friends are still in town or bangkok's chinatown is in yawalat area town t-o-w-n